อยากรู้ไหมคะ ออกรถจบ สามหมื่นเก้าพัน แบบไม่เก็บเพิ่ม นิกกี้แต่งอะไรให้บ้าง ไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูจัดให้ดูแลจริงใจ by นิกกี้รุ่งเจริญกับ Xpander จี ที อีกแล้ว เจ้าแม่ Xpander จี ที อย่างนิกนะคะ ก็จะพาทุกคนค่ะ มาชม Xpander จี ที สีเทา คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน รู้ไหมว่านิกแต่งอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ สเกิร์ตทางด้านหน้ามีไฟ daylight สเกิร์ตทางด้านข้าง ยาวตั้งแต่ประตูหน้าถึงประตูหลัง สเกิร์ตทางด้านหลังแบบท่อใบไม้คู่พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย โลโก้ฝากระโปรงหน้า ฟิล์มเซรามิกบานหน้ารอบคัน กันสาดทั้งสี่ด้านและเบ้ารองมือสีดำ จอหน้า Android จอกลางเพิ่มความบันเทิงให้ครอบครัว กล้องบันทึกหน้ารถ รวมถึงพรม หก ดี รอบคันที่สามารถเลือกสีได้ท้ายไฟฟ้าแบบใช้เท้าเตะหรือจะกดทางด้านหลังก็ได้ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกับการขนของด้วยแร็คหลังคาแท้ของ Carry Boy แบบไม่เจาะตัวรถ และทั้งหมดนี้ค่ะ ออกรถจบแค่ สามหมื่นเก้าพัน ไม่มีบวกเพิ่ม ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ หรือจะเลือกรับเป็นโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปี หรือประกันภัยชั้นหนึ่งนิกก็มีนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้นิกด้วยนะคะ หรืออยากปรึกษาก็โทรหานิกได้ค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า ห้า สอง แปด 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 นิกรับปรึกษาได้ทุกๆอาชีพออกได้ทุกๆอาชีพเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ